สวัสดีค่ะพบกับช่องรอยยิ้มความสุขนะคะ วันนี้นะคะน้องสมัยนะคะก็จะมา รีวิวขึ้นเสา
ยกยกเสาเอกเสาโทบ้านตาแดงนะคะ
เออค่ะยก ยกเสาเอกเสาโทอยู่บ้านตากับยายนะคะ
เดี๋ยวพาไปตรงนี้ก่อนเลยค่ะ ผลไม้
ผลไม้นะคะ
ที่จริงผลไม้เก้าอย่างนะคะ แต่ว่า อ่าเราซื้อมาเกินนะคะ <laughs> พี่เล็กก็เลยบอกว่าสิบเอ็ดอย่างก็ได้นะคะทุกคน
ก็ใส่ได้เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
แล้วนี่เลย ก็จะเป็นเสาเอกเสาโทของเรานะคะ ค่ะ ตอนนี้เนาะตอนนี้น้องไอเดีย
อันนี้เสาเอก
น้องไอเดียก็คือนอนอยู่ใช่ไหมคะ
อืมน้องไม้ไปยืนที่เสาเอกสิคะ
เสาเอก
ตรงนู้นค่ะเสาเอก
นี่นะคะก็คือเสาเอกเสาเอกเราลงอันแรกเลยค่ะ
ไปดูนะคะ
แล้วก็จะมี เอ่อ จะมีดอกดาวเรือง ดอกอะไรอีก ดอกบานไม่รู้เลย
ดอกดาวเรืองดอกรักดอกอะไรนะ บานไม่รู้โรย
แล้วก็ข้าว
มะลิ
ข้าว
ข้าวตอกนะคะ ข้าวตอก แล้วก็ไม้มงคลเก้าอย่าง
แล้วก็ใบอะไร
แผ่นเงิน แผ่นอะไรนะ
แล้วก็มีไม้อะไรนะที่ตอก
เออ
แล้วก็จะมีใส่เงินค่ะ
ไม้มงคลเก้าอย่างค่ะ
แล้วก็มีเงินใส่ด้วย นี่อันนี้ก็จะมีแบงค์ห้าสิบด้วยนะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะ ตอนนี้พี่เขาก็คือผสม
พี่เขาจะเริ่มทำงานแล้วนะคะ โอเคค่ะขอให้อยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวยเงินทองนะคะ
พี่เขาผสม
ขอให้มีรอยยิ้มแห่งความสุขนะคะ น้องไม้บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย